เรื่องราวมากมายในชีวิตฉันในชีวิตฉันแค่เพียงแค่เพียงแค่เพียงอย่าเลียนแบบห้ามสาเอาในป้งไม่ที่เขาต้องเงนอ่างเดียวต้ออย่าเดียวเฮ้ยจำบันคืนที่ราซ้ำงทีหนมาให้บ้นหมเหมือนกันแต่เด้เด้ตาเต็มแต่เด ไมด้ขอทษแต่ไเราไม่ได้แต่ความมั่นใจพี่ไอต้อให้หม่อ่ะเออเป้วเปป้วเป้วความผิดพ่ไมี่ไม่ได้ว่าพี่ไอเลยพี่ผมใส่เสื้อแดงแดงนีแดงทำไมไม่มีไเพื่มาทาสีเอะไรอ่ะอ๋อทาให้เป็นเหรอาาจ้อี่อย่าเบาแดดเป็นงให้หมดคอนะมันทำอ่เดไมทาสีอื่นอ่ะทาเป็นเหรอทาเป็นทาแม่จารีอะไรอย่างเงี้ย สีน้ำเงินอะไรประมาณนั้นมอญลบูกก่อนใช่ไหมเอออะไรอย่างนั้นอ่ะเออประมาณนั้นเออเอาเงินโอเคไม่ต้องมาแย่งสีที่พี่จะทาพี่ทามม่วงไปแล้วทั้งน้ำเงินทั้งส้มโอ้เจ็บโตลุกก่อนดิออกหมดเลยเอาในวะเอาลงมาเอาลงมาบนขาอะไรนะ ข่ามันแหล้เอออ๋อใช่ดิโอ้โหโอ้จจะมีเพียงเธอโอ๊ยเว้ยนี่นั่งไงโอเคไม่รูู้ชิมไอ้คุณชิมบอกให้ไม่ได้งกล้งขันแกงเธอไมไม่ได้ไม่ได้แก้งไงก็มาทาเล็บไม่ได้แก้งไม่ได้แก้งอ้้มือสองเข้าไปใต้ค่้ได้เขายกเลยตรงตโอเคยกเลยตรง แวเลี <differences S 2> track, โอเคว่าเร่วชมพ่เล่น่อนเขาเรียกอะไรกันาเล่นอันเนี้ยจี้กองกอตอนที่พี่ทาน้ำเงินเลง